ไปสองสาวน้อย เดินทาง สาว KF สามหนึ่ง ครับ เบิ่งการขึ้นรถของเพิ่นไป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 ลูกครับ ขึ้นไปเร็วๆลูกเร็วครับ สวยทุกตัว
ดินบ่ายยังก็บ่แน่นนักเทีย
ฝนตกไหมเด้ไปไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปลูก ไปกินหญ้าบ้านเพื่อนพุ่น
โอ้ยดินเนี่ย
โอ้ยสิบ่เรียนน้ำกันบ่เนาะหัวหน้าเอ้ย
จะมาใส่จะบ่แห้งยังบ่
อีนั่นแล้วนั่นสิขึ้นก่อนน่ะครับไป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 ลูกขึ้นดีๆขึ้นดีๆไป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 กินหญ้าบ้านเพื่อนพุ่น
เมือกมันออก
มันมันเป็นสัตว์แล้วนะพี่
เมือกมันออก
เป็นสัตว์แล้วแหละน่าจะไม่อีกไม่กี่วันหรอกเลือกตัวใส่เลยอีกไม่กี่วัน
เอาไปทั้งสองเลยบ่ได้บ่นะนะลูกน้อยนะ
นะ <laughs> ลูกสองลูกสองตัวนี้ย่านย่านคิดฮอดอีกเยอะ
ลูกแฝดเนาะ
แม่นไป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 ลูกไปดินลม
เอาถอดกระบะท้ายออกกันไหมครับถอดออกไหมเมื่อวานนี้มัน
ได้อยู่ครับมันดินมัน
มันเคยปีนแล้วไอ้ตัวไอ้เนี่ยมันไปขูดแล้วขามเลือดออกแรงนะเมื่อวาน
ไปไปไปเบิ่งครับงัวแม่ลูกไปไปโอ้ยผมไล่ไม่ได้หรอกขาบ่ดีถ่ายทำซื่อ
ไม่นอน
ไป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 ขึ้นไปลูกไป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 ขึ้นไปเออเร็วเร็วเร็วไปไปไป ไปครับ เหลือสาวน้อยเท่าบัด ลูก KF31 ครับ สงสัยห้องหาแท้วะ